ค่ะเราก็จะมาล้างสตรอเบอรี่ให้ดูนะคะ ใส่น้ำให้ท่วมแบบนี้นะแล้วก็เอามือถูๆสักนิดนึงนะคะ น้ำยานะคะก็ต้องล้างให้สะอาดเนาะเพราะว่าอาหารที่เรากินผลไม้นะก็นอกจากจะมีสิ่งสกปรกแล้วบางครั้งเขาก็ใส่พวกยาฆ่าแมลงหรือว่าสารเคลือบผลไม้ด้วยนะคะก็เอามือถูๆอย่างนี้นิดนึงเพื่อล้างสารเคลือบผลไม้ออกนะคะ นี่ค่ะดูสภาพน้ำให้ดูเลยโอ้ my god สกปรกมากคุณคะ เสร็จแล้วก็ล้างน้ำเปล่าอีกทีนะคะ เทคนิคนึงนะคะในการเก็บผลไม้ให้อยู่ได้นานๆเนาะก็คือว่าเราจะล้างผลไม้ให้เรียบร้อยนะคะเราก็จะมาใส่กล่องทัพเปอร์แวร์อย่างนี้แต่ในกล่องทัพเปอร์แวร์เนี่ยเราต้องใส่กระดาษทิชชู่ ที่เป็นแบบรุ่นดูดซับความมันแต่ว่าตัวนี้ก็ใส่เข้าไปเลยมันจะดูดซับกับพวกความชื้นนะคะต่างๆเพราะฉะนั้น